สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลาทุกท่านนะครับตอนนี้ก็จะมี ชุดยิงปลานะครับ จัดชุดแบบ ราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุด ตอนนี้ก็ขายอยู่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตาม ค่าขนส่งนะครับ ก็ ชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันครับ นี่ก็จะมีลูกดอกนะครับสามดอกนะครับ แล้วก็ ยางห้ามิลหนึ่งเส้นหกมิลหนึ่งเส้นยางจะคะสีไปนะครับ ง่ามนะครับ จะเป็นง่าม indy นะครับ ตัวนี้ไม่พันด้ามนะครับ ง่ามตัวนี้นะครับสามารถมัด ยางแบนข้ามหัวได้นะครับเดี๋ยว สาธิตนะครับ เอายางแบนมาใส่ให้ดูนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้แถมไปในชุดยิงปลานะเผื่อคนอื่นเอาไป ใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับ ก็จะมัด มัดแบบนี้นะครับ นี่ข้ามหัวแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีร่อง ให้รัดยางอยู่ นะครับ มัดยาง นะครับ ก็ มาดูนะครับรูนะครับรูใส่ยางนะครับของผมจะเนียนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ท่านใดพลาดก็ ซื้อ ที่อื่นมาไม่จบนะครับ ไม่เนียนนะครับ งานไม่สวยนะครับ ก็ เปิดใจนะครับไปซื้อของผมได้นะครับ ผมงานเนียนนะครับ ร่องยาง ก็ตรงนี้จะเป็นยางห้ามิลหกมิลนะครับ ใส่ได้นะครับ ก็รูมันเล็กนะครับ ใส่เจ็ดมิลก็ใส่ได้นะครับ ใส่ลูกปืนเล็กๆเอานะครับ ก็ ง่ามตัวนี้จะเป็นง่ามไม่ได้พันด้ามนะครับ เหมือนง่ามอัคคีนะครับ ส่วนง่ามอัคคีจะเป็นตัวนี้นะครับ ต่างกันนะครับจะเป็นเดิมๆโรงงานจัดชุดราคาถูกให้นะครับ ง่ามหลายคนถามว่าง่ามอัคคีกับง่าม indy มันต่างกันยังไงครับ ดูนะครับนี่ความห่างนะครับ ความแตกต่างนะครับง่ามอัคคีจะใหญ่กว่านะครับจับ กว้างกว่านะครับ ง่าม indy จะเล็กนะครับ ก็ ก็จะมีสายรัดง่ามให้นะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับ สายรัดง่ามสายคล้องแขนนะครับ กันนะการง่ามตกน้ำนะครับ ส่วน รอกนะครับจะเป็นรอก boomer นะครับ จะเป็นตัว พลาสติกนะครับเกรดดีขึ้นมานะครับจาก บี แอล หนึ่ง ศูนย์ เอส นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ วี บี เอส นะครับ สายผมจะเปลี่ยนสาย พี อี ให้นะครับ ก็ จะเคลือบ เคลือบกันสนิมนะครับให้นะครับ ทั้งด้านในและด้านนอกนะครับ ดูวิธีถอดนะครับ ทำแขน ทำแขนด้านนี้นะครับ หมุนครับแล้วก็หมุนออก ครับหมุนไปได้นะครับ เอาขาลอกเข้าหาเรานะครับนี้ผมก็เคลือบกันสนิมให้นะครับ ทั้งด้านในและด้านนอกนะครับ วันนี้มันจะเป็นฝาล็อกนะครับ ครับเอา บี บี เอส อยู่ด้านนี้นะครับนี่แล้วก็หมุนเข้าไป ครับ บี บี เอส จะอยู่ตรงตรงนี้พอดีนะครับแล้วถอด นะครับ ก็ ท่านใดมือใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะประกอบให้นะครับแจ้งผมมาด้วยนะครับถ้าท่านจะเอาผมจะใส่สายรัดลอกไปแล้วลูกค้าใส่ไม่เป็นนะหมุดหลุดหมดครับ นะครับ ก็การ์ดป้องกันมือนะครับข้างนี้จะเป็นการ์ดป้องกันมือนี้จะเป็นมือซ้ายนะครับ อ๋อท่านใดจับง่ามข้างไหนก็บอกผมนะครับเดี๋ยวผมจัด จัดการป้องกันมือให้นะครับให้มัน ถูกข้างนะครับเวลา ใช้งานใหม่ๆนะครับมือใหม่อาจจะ กลัวนะครับ กลัวลูกดอกโดนมือนะครับ ก็ใส่สายรัดนะครับ การวิธีจับง่ามก็จะจับอยู่ประมาณนี้นะครับ จับอย่างนี้นะครับเวลายิงก็อยู่ประมาณนี้เห็นไหมครับ การ์ดมันจะบังมือเรานะครับการ์ดป้องกันมือนะครับ จับง่ามข้างซ้ายก็บอกการ์ดซ้ายนะครับจับง่ามข้างขวาก็บอก การ์ดขวานะครับ ก็การ์ดนะครับมันจะมีแผ่นเหล็กนะครับเสริมอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นหนังนะครับหนึ่งชั้นแล้วก็สองชั้นนะครับการ์ดเหล็กอยู่ตรงกลางนะครับ ก็หลายท่านเห็น การ์ดหนังแท้นะครับก็ มันอาจจะป้องกันได้ระดับหนึ่งครับแต่ว่ามันไม่มีแผ่นเหล็กนะครับ เวลายิงมันก็ทะลุนะครับ เวลา test นะครับ test จะไปวางไกลนะครับวางแค่เมตรเดียวเวลา test นะครับ test จะไปวางไกลนะครับวางแค่เมตรเดียวพอนะครับว่าแขนเราก็ช่วงระยะยืดมาก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ แรงกระแทกนะครับอยู่ประมาณนี้ให้จับง่ามก็อยู่ ประมาณหมดถ้าจับอย่างนี้นะครับ หลายคนยิงนะครับถึงแม้จะใส่การ์ดนะครับแต่โดนตรงนี้นะครับ โดนตรงนี้นะครับหลายท่านนะครับ ก็ ชุดนี้ก็ราคาก็ โอนส่งฟรีนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีเก็บปลายทางนะครับสนใจก็ทักมาที่เพจนะครับเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ท้ายคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ